เอาละครับ ต่อไปเรามาดูท้ายบทสามข้อที่สี่นะ ท้ายบทสามข้อสี่นะครับ ก็มาฝึกแกะโจทย์กันนะครับ จากข้อมูลการชำระเงินของลูกค้าในศูนย์บริการดูแลรถยนต์แห่งหนึ่ง พบว่า ความน่าจะเป็นที่ลูกค้าชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็มันก็คือจ่ายเงินด้วยบัตรนะ เพราะงั้นจากข้อมูลตรงนี้นะ ตรงนี้ P เนี่ยก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ก็เขียนว่า นะโอกาส P เล็กเท่ากับโอกาสนะ จ่ายด้วยบัตร นะครับเครดิต เท่ากับ ศูนย์จุดสาม โอเค แล้วก็มาแกะต่อไปนะ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ดังกล่าวจำนวน สิบ คนนะตรงนี้เราจะได้ค่า n เล็กก็คือจำนวนลูกค้า เท่ากับ สิบ นะครับ รู้ n รู้ p ก็จะเป็นทวินาม นะครับ เรามาดูที่เขาถามนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเพียงรายเดียว รายเดียวก็คือหนึ่งนะ มันก็คือ pop x เท่ากับหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะ เราก็มาตั้ง เราก็มาตั้งตรงนี้เลย เป็น เป็น pop x เท่ากับหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยมันอยู่ในรูปเท่ากับ นะ เราก็จัดรูปให้เป็นน้อยกว่าเท่ากับจะได้เปิดตารางได้นะครับ เป็น pop x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งลบ pop x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะ แล้วทีนี้ ปะปะปะไว้รอเปิดตาราง ไว้เปิดตาราง โอเค มาดูตารางกันนะครับ เขาบอกว่า n เท่ากับสิบ ใช่ไหม แล้วก็ p เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็มาดู x น้อยกว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ว่ากันไป n เท่ากับสิบ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น n เท่ากับแปด ก็ยังไม่ใช่ เก้า ก็ยังไม่ใช่ สิบ ก็ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค เคยเปิดมาละนะ n เท่ากับสิบ p เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ n เท่ากับสิบนะ p เท่ากับ ศูนย์จุดสาม อ่ะทีนี้เราวงสีเคยโจทย์ข้อนี้เคยทำแล้วนะ วงสีน้ำตาล แล้วก็มาดู x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็คือตรงนี้ อ่า x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็มาดูที่ค่า x นี้ น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็ดูตรงนี้ ตัดกันได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้าสาม แล้ว pop x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็เลื่อนขึ้นไปอีกทีนึง นะ มันก็จะตรงกับเลขนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดสอง ก็กดเครื่องคิดเลขก็จะเป็นคำตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้าสาม ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หายเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็เขียนโน้ตไว้สรุปนะครับ ก็คือให้ p เล็กก็คือโอกาส หาย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะอ่าอ่านว่าหายนะ ไม่ใช่ตาย ทีนี้เขาบอกว่า ถ้ามีคนไข้รับการรักษาจำนวน สิบห้า คน นะ อันนี้เราจะได้ n ก็คือ จำนวนคน ที่รักษา นะ เท่ากับ สิบห้า ทีนี้เราก็มาไล่ดูนะครับ ทีนี้เราจะได้ อ่า ลืมเขียนไป x ก็คือ นี่ครับ x เป็นตัวแปรสุ่มใช่ไหม เท่ากับ จำนวน คนไข้ ที่รักษานะครับ ค่าของ x มันก็จะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ จนถึง n ก็คือ สิบห้า นะครับ ทีนี้มาดูข้อ ห้าจุดหนึ่ง นะ เขาเขียนไว้ข้อหนึ่งย่อย ไม่มีคนไข้หายจากการรักษาเลยนะ ก็คือ pop x เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แปลงให้อยู่ในรูปน้อยกว่าเท่ากับ นะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปเปิดตารางทีเดียว ทีนี้ก็มาดูข้อสอง นะครับ จะมีคนไข้หายจากโรคนี้ ห้า คนนะ แกะมาได้ก็เป็น pop x หาย ห้า คนก็คือ pop x เท่ากับ ห้า นะครับ จัดรูปก็เป็น pop x น้อยกว่าเท่ากับ ห้า ลบ pop x น้อยกว่าเท่ากับ สี่ นะครับ อ่า น้อยกว่าเท่ากับก็เปิดตารางได้ ทีนี้ต่อไปมาดูข้อสุดท้าย หรือเปล่า ต้องเลื่อนดูปึ๊บอ่า ข้อสาม คนไข้หายอยู่ระหว่างคำว่าระหว่างนะ ระหว่าง หนึ่งถึงสี่ คน นะครับ คำว่าระหว่างเราก็แกะมาได้แบบนี้ ป๊อป นะ ระหว่าง หนึ่งถึงสี่ ก็คือ ไม่เอาหนึ่งกับสี่นะครับแต่เราต้องการจัดให้อยู่ในรูปที่ เราสามารถเปิดตารางได้เราก็ต้องทำให้เป็น น้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตรงหนึ่งน้อยกว่า x นะ ตีกระดาษทดสักหน่อย หนึ่งน้อยกว่า x ก็คือ x มากกว่าหนึ่ง นะมากกว่าก็กลายเป็นมากกว่าเท่ากับ นะมากกว่าหนึ่งก็คือสองนะครับทีนี้เราก็เอาเลขสองเนี่ยมาใส่ตรงนี้ ทีนี้มาดู x x น้อยกว่าสี่บ้าง x น้อยกว่าสี่ก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าสี่ก็คือสาม นะครับ กว่าเท่ากับน้อยกว่าสี่ก็คือสาม นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะจัดรูปให้อยู่ในรูปของ น้อยกว่า โอเค ตอนนี้สามตรงนี้ ก็มาอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนสองเนี่ย นะสองก็จะถูกลบหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งนะก็เป็น pop x น้อยกว่าเท่ากับสามกับ pop x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมา เปิดตารางทีเดียวเลย ครับ ข้อนี้ n มันเท่ากับสิบห้า นะครับเราก็เปิดไปหาหน้าที่ n เท่ากับสิบห้าอันนี้สิบ สิบเอ็ดไม่ใช่ อ่าสิบห้าก็คือตรงนี้ นะครับ p เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะก็คือตรงนี้ อ่าแล้วก็ตีกรอบชมพู โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ค่า x ต่างๆนะครับ อ่ามาดูข้อหนึ่งนะครับ ที่ x น้อยกว่าเท่ากับใช่ไหมมันก็ตรงกับ สะสม นะครับ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็จะเนี่ย ศูนย์จุด สองศูนย์ห้าเก้า จบเลย แล้วมาดูข้อสอง ที่น้อยกว่าเท่ากับห้า ก็อยู่ตรงนี้ นะแล้วก็ลอกค่าไป ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ดแปด แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับสี่ก็อยู่ตรงนี้ ศูนย์จุดเก้าแปดเจ็ดสาม นะครับกดเครื่องเลขเลยกัน ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ดแปด ลบ จุดเก้าแปดเจ็ดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เดี๋ยวข้อสามเดี๋ยวเขียนใหม่นะนะฮะมาต่อตรงนี้ นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็น กลุ่มที่เปิดกระดาษทดอ่ะเดี๋ยวมาต่อตรงนี้แล้วกัน ป๊อป x น้อยกว่าเท่ากับสาม ลบ ป๊อป x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดู ป๊อป x น้อยกว่าเท่ากับสาม ก็จะอยู่ตรงนี้ ศูนย์จุด สาม ใช่ไหม ศูนย์จุดเก้าสี่สี่สี่ นะครับแล้วน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็เลื่อนขึ้นไปอ่านี้หนึ่งเลื่อนมา มันก็จะมาตัดกันในกรอบชมพูก็เป็น ศูนย์จุดห้าสี่เก้า นะครับ เรากดเครื่องคิดเลขนะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่สี่สี่ ลบ ศูนย์จุดห้าสี่เก้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้าห้าสี่ โอเค อ่ะทวนนะครับว่าคำตอบตอบอะไรบ้าง ข้อหนึ่งคำตอบก็คือตัวนี้ครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้าเก้า ส่วนข้อสองก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ส่วนข้อสาม นะครับก็คือตัวนี้